เอาละครับ กลับมาเจออีกครั้งในเกม The Isle Evrima Horde Test วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นเจ้า Elder Omniraptor ครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีเพื่อนเล่นด้วยทั้งหมด 4 คนนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า Omniraptor ถ้าเป็น Elder 5 ตัวเนี่ย มันจะโหดแค่ไหนนะครับ เชิญไปรับชมกันได้เลย
เอ้ยมีตัวอยู่กลางทะเล
ก็ว่าอยู่อะไรทางมันคุ้นๆจังวะ
คาโน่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 ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวใหญ่
นั่งอยู่ตรงนั้นปะ
มันนั่งอยู่นั่งอยู่ใช่ใช่
ตรงไหนอะ
ไหวปะไหวปะ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
นั่นน่ะลานโล่งเลย
ไหวเหรอ
เท่าไหร่กันแล้ว มันไหวไหวอยู่ถ้ามันไม่แหลกอ่ะ
76 76
หก65 เอ้ยมันลุกแล้วมันลุกมาแล้ว
67
เฮ้ย
มันว่ายน้ำมา
มันมาแล้ว
มันเห็นเราเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ใช่มันเห็น
มันว่าย น้ำคนอื่นอะ <chuckles> เราน่าจะหนีไปก่อนแล้วเอาได้นะมันอยู่ตัวเดียวเอง
ได้
เอาปะล่ะ
ไหนวะ เอาดิ
มันมาแล้วอะ
มันมาแล้ว
นั่นมาแล้วตัวมันเล็กปะเล็กมัน
วิ่งวิ่งวิ่งมาแล้ว
อ๋อ
เล็กปะ
เอาเบรกจึกเลยเอาเบรกจึกเลยเอาดิ
เดี๋ยวหลอกว่ามีจำนวนน้อยหลอกมีจำนวนน้อยเดี๋ยว
ตัวมันยังเล็กอยู่ปะ
หลอกแกพี่ผมไปแล้ว
พี่บูมไปแล้ว ตัวมันยังเล็กอยู่เลย
เฮ้ย มันเกาะไม่ได้ มันลื่นอ่ะ กูตามทัน
พี่เกาะไม่โดนพี่
ใส่หนังลื่นเหรอ
ตามทันแน่
ไม่พี่บูมเกาะไม่โดน
เอามาตัวเล็กเอวไอ้บอกไอ้กระโดดเวนมาดิดิ มันจะชนมันจะชน
อะไรอ่ะ
<chuckles> เสียงอะไรอ่ะ
ๆเออ
นี่ไง
สวย
กดมัน กดมันกดมัน
ไม่โดนด้วย ไม่โดนด้วย
เออ เกาะ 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 อย่าโดดเข้าข้างหน้านะเข้าข้างหน้าไม่ได้
แล้วใครก็ไปเกาะข้างหน้ามันเนี่ย
เออ ได้
เออ
หัวมันข้างในมากัด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
มากัดหัวมันพี่บุ๊
โอ้โห
ซ่านักเหรอมึงซ่านักเหรอ ซ่านักเหรอแย
เออ
เรียบร้อย
่
คาโน่ให้อะไรวะ
เกอร์บักเกอร์กระโดดทีนึงเดียว
ไอเอสมั้ง
<chuckles> ไม่หายวะเกอร์เอาหายแล้วหายแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเขาจกโคตรไวเลย
ใครจะกินไหม หัวใจ
แต่แล้วบี้คืออยู่ไหนเนี่ย
ล็อบบี้ทำอะไรวะ
แล้วบี้ทำอะไร
ทำไมยืนนิ่ง
แล้วพี่ร้องหัวเราะอยู่คนเดียวทำไมไม่ได้
ล็อบบี้ทำอะไรอะล็อบบี้
เออแล้วบี้บ้าไปแล้ว <chuckles>
โอ้โหขาหักก็ดิพี่โอ้โห
เอา
แล้วหักได้ไง
ก็ว่าเขาร้องอะไรเฮ้อเฮ้อเฮ้อตอนล่าอยู่ <chuckles>
รถพี่ตกตรงไหนรถพี่อะเมื่อกี้ตกตรงนี้เหรอ
ตก ตกสั่นพอดีเลยตรงเนี้ยที่ผมนั่งอยู่
มัน
โอเค
อ่ะกำลัง
โอ้โคตรสูงเลยล็อบบี้
จะวิ่งไปข้างล่างกำลังจะวิ่งไป slope ข้างล่างไงแล้วมันพลาดอ่ะ
ตอนแรกพี่ก็จะโดดลงไปแหละพี่ตัดใจพี่ถอยหลังลงทางเดิม
แม่งขาหักกันดังโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเลย
<chuckles> พี่ถอยหลังลงทางเดิม
ก็ว่าเขาร้องอะไรของเขา ในอ้วกในอ้วกเขาแล้ว <chuckles>
หน่วยอ้วกหน่วยอ้วกอีกแล้ว
หาอาหารเร็วเข้า
หาเกลือดิ กลับไปกินดิ ไม่ก็รอให้มันหายกระเพาะ
เราตัวเน่าเหรอมันโดนอะไรอ่ะ
แดงก่อน เพื่อโดนเข้วะ
ตกเปล่าตกลงมาตายเปล่า
อะไรจะปลิวไกลขนาดนั้น
หรือ อ๋องั้นก็เครียดแล้วมั้ง
อ่ะเน่าเหรอ
แต่คาโน่ปะได้ยินเสียงคาโน่ลานฝั่งนู้นน่ะ
มันยังไม่เน่ายังไม่เน่า
ไม่เน่า
No
ยังไม่เน่ายังไม่เน่ายังไม่เน่า
เน่าหรือไม่เน่า
เออกินได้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 
ยังเนยอย่าเพิ่งกินเนยอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวอ้วก
กลัวซูมชิบหายเลย
อ่ะกินกิน
แน่ใจนะทำไมสีมันเหมือนจะเน่าแล้ววะ
เออไม่กล้ากินว่ะ
ยังไม่เน่ายังไม่เน่าผมกินอยู่เนี่ยกินจนจะเต็มหลอดอยู่แล้วเนี่ย
ผมเชื่อพาน
เอ้าเนยกินแล้วเหรอ
ไม่เชื่อแล้วมันยืนกับใคร
เนยอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวอ้วก
มันไอ้นี่อยู่มันจำกัดอยู่
เนยต้องหายเหลืองก่อนอ่ะค่อยกิน เนยต้องหายเหลืองหายเหลืองยัง
คาโน่
ยัง
เฮ้ยมันจะมาหากันคาโน่สองตัว
มันกิน ไม่ขึ้นนะเนยเดี๋ยวมันอ้วกเดี๋ยวมันอ้วกซ้ำ
เนยต้อง
เลยต้องกดอัพอะไรอ่ะ
อ๋อเนยมีอะไรบ้างตอนเนี้ย
โอเคเดี๋ยวอัปเกรดก่อน อัป
ไอ
เกรดแป๊บ
ไอ้คู่กับตัวใหญ่กับไอ้ที่มันอันแรกอ่ะ
ไอ้ทีละตัวอยู่ข้างหลัง
อะไร ฮะ
ฮะ
เดี๋ยว
อ๋อตรงนู้นน่ะเหรอตรงเนินเปล่า
เอาวิ่งเห็นวิ่งอยู่เมื่อกี้นี้สีดำ
ทีละตัวหรือตัวอะไรวะ ไม่ใช่ทีละตัวคาโน่ไอ้เหี้ยมันพุ่งมาแล้ว
อ๋อ
เอาดิ
เออมาตอนอิ่มด้วย
โอ้ยปิงแดกพี่ผมปิงโอ้ย
2ตัวเหรอ
ถ้าเกาะได้โอเคเลย
เหี้ยคุยเถอะ
2ตัวหรือตัวเดียว
เกาะหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย พี่กี่หลังเออเกาะอีกตัวนึงอีกตัวนึงได้เลย
โอ้ย
อีกตัวนึงเกาะข้างเกาะข้าง
เฮ้ยโอ้โฮแม่งเอ๊ยโดนข้างหน้า
อีกขออีกตัวขออีกตัว
เอาตาย
ขออีกตัว
ใครตาย
ไม่มีใครตายไม่มีใคร
ทำไม
ก่อนดีก่อนดีก่อนดี
ไม่ปัญหาคือผมเห็น Tiger bug อะผมไม่รู้ว่า
เกาะไม่ได้เกาะไม่ ได้
Tiger เกาะมุมไหนอะ
สแตมพี่หมด
เออ
ไล่มา
มันหนีอะ
เอ้า
เลยไล่มาเลย
เอ้าผมโดดลงไม่ได้พี่เอากูตายทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ย
ปัญหาคือไม่เห็นไงถ้าว่า
อ้าว
Tiger อยู่มุมไหนอะฮัลโหล
เออกูตายได้สัตว์
โอ้ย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 เอา
เอาติดบั๊ก
กดบักบักบัก
เฮ้ย
ติดบั๊กติดบั๊ก
บักบัก
Tiger ร่วง
บักบักโอ้ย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 โอ้โห
ไม่กล้าเข้าเลย
ไปละไปแล้วไม่อยู่ละ
ระวังมันสับระวังมันสับระวังมันสับ
โอ๊ยๆๆอ้าวแล้วผมไ
พี่แบง
บักบักบัก
อ้เหี้ย
ไทเกอร์
นั่นไง
อ้าวแล้วผม
ไอ้แบงค์แบงค์
บัก
ติดอ้อเรียบร้อย
แบงค์
กระโดดกระโดดหนี
โอ
ปาก
กระโดด
เครอดแล้ว
ชิบหายเลยเหี้ยควยออกออกออกเพิ่งหน้ามันถอยก่อน
มัน bleed มัน bleed มากมัน
โอ้ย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 เจ็บ
bleed มาก
มันตามเหรอ
ผมก็จะตายผมจะตายผมจะตาย
มันตามแบงค์มันตามแบงค์
เฮ้ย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 พี่แบงค์พี่แบงค์
ตามผมเหรอ
เฮ้ยใครรอดมาทางเนี้ยเนยนั่งพักเนยนั่ง
ล่อมันวิ่งไป
บุญเดชบุญเดชเจ็บชิบหาย
วิ่งให้มันวิ่งยาวๆเลย
ทุกคน ทุกคนวิ่งเข้าป่าหมดเลย
ล่อมันวิ่งยาวๆเลย มันหนีว่ะมันไม่สู้ไม่สู้มันไม่สู้
มันวิ่งไปข้างหลังผมแล้วเออมันน่าจะ
มันหนีมันหนี
ปิ้งแดกอะปิ้งแดกอะคุยผมโดนวับกลับไปหาหัวมันอะ
เจ็บนะ
มันเป็นมิจฉาชีพแบบ
มันอยู่กับไทย
เอออยู่ท่าอยู่กับใครวะ
เราต้องรีบปิดงาน Tiger เราจะได้ไปนอน
เออหรือมันเฝ้า
เนี่ยเซราโต
เอา Zerato นี่ไง
เจอตัวมันข้ามไปฝั่งกูมาฝั่งนี้มึงก็ข้ามฝั่งนู้น
เนี่ยเซราโตอยู่เนี่ย
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวให้อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น
ข้ามเหรอก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีสเตโกเซราโต
อย่าให้มันเห็น ค่อยๆซุ่มไป
ว่ามันเห็นแล้วแหละ
ไม่เห็นหรอกมั้งมันก็คงดูข้างหน้าอยู่
ไม่เห็นหรอก
ตอนนี้นะ
เฮ้ย
ไม่แล้วไม่ เกาะได้ยังเกาะได้ไหม
ไม่ได้
ชิบหายแล้ว
เกาะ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 
อุ๊ยอ้าวเชี่ยโอ้โฮ Tiger ตัดหน้าอื้อฮือ
พี่ ฟิวใครกี่ล้างอยู่กี่ล้างอยู่ไปไปไป
ควรอยู่ควรอยู่ควรอยู่อีกคนนึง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 ทางขวาทางขวาทางขวา
โอ๊ยโดนโทษ
ไปโดน
อีกคนนึงเออ เอ้ยอีกคนนึง
ขวาพี่ขวาขวา
เออ
เอออย่าเกาะพี่
ขวาขวาเข้าขวา
เออ
เกาะ
อย่า
เออ
เออเออ
เข้า
เออ
เออเออควรกัดหัวกัดหัวเนยกัดหัว
อ้าวไม่ได้แล้ว
กันหัวก่อนนะกันหัวกันหัวมัน
กัดหัวกัดหัว
เออ
โอ้ยภาพ 2D วัยรุ่น
เฮ้ยอย่ากัด
วัยรุ่น 2D
เอ้ยในกัดพี่กัดหัวมัน
กัดหัวกัดหัวเลยกัดหัวกัดหัว
เออกัดเลย
วัยรุ่น 2D
กัดกัดกัดสวยกัดกัดกัดเลยกัดเลยเฮ้ยภาพสองทีไปครับว่ะ
กัดรัวๆกัดรัวๆ
เอ๊ะกลับมาแล้วใส่ 2D แล้วเอา 2D เหมือนเดิม
stamina เยอะกดค้างไว้นะกดค้างไว้นะแอนิเมชันมันจะ bug อยู่
เฮ้ยผมต้องกัด
Stamina จะหมดนะ Stamina หมด Stamina หมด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 โอ้ยโดนกัดผมโดนกัด
กดค้างกดค้างกดค้างไว้กดค้างไว้ยัง
เกาะอยู่เกาะอยู่เกาะอยู่ยังเกาะได้อยู่ยังเกาะได้อยู่
เอามา
กัดหัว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 
เอาเกาะต่อ
อย่ากัดเพื่อนนะคนนึงกัดหางคนนึงกัดหาง
เฮ้ย
ตายยัง
โอเค
เออ
โอ้ยตายแล้วโอ้ย
ตาย เฮ้ยไก่มันทุ่มผีอะไรใส่มึงเนี่ย
เออแล้วใครมาเยอะแยะเนี่ย
แล้วปัญหาคือน้ำผมอาหารหมดด้วยน้ำกับอาหารหมดแล้ว
ถ้า
<laughs>
ไม่เหลือ
ฟักอัพ อะไรวะ
กว่าจะได้แดก เนี่ยลูกไทยลูกไทยลูกไทย
ดมอยู่ดมอยู่
ไม่รู้นะพี่ได้ไป300นะพี่
เราเลือด600มีโอกาส ขี่หลังมันควรบลีด
โอ้ ถ้าโดนตอนเนี้ยคือผมวิ่งเลยนะ
เออวิ่งเลยถ้าโดนดอกเดียวคือจบพอไม่ต้องสู้
โอ้โหมันไม่หยุดตัวเดียวดิ
ตัวบักอะ เด็กหรือเปล่าวะดูเสียง
โอ้ย ดิบบี้ว่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้เซราโตเซราโตเซราโต
โอ้ย
นะ
โอ้ย
นี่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 
เอาเลยดิเอาเลยดิ
ไม่ได้ยินอะไรได้จากเสียงป่า อ๋อเจอละ
มาดิครับ
ไทเกอร์ตัวเท่ามันเลย
อืม
เกาะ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 
กดมาดิกดมาดิกดมาดิผมขี่หลัง
เออ
โอ้โ
มันอยู่เออ
เออเออเออ
ห ชนไข่วะเนี่ย
เกาะด้วยอีกคนนึง
ร่วง
กัดกัดกัด
กัด
ดิบบี้ตัวเต็มใบอ่ะพี่
เฮ้ยใครกัดพี่
กัดโดนใครปะน่ะโดนพี่ใช่ไหม
โดนพี่
ผมจะได้เลิกกัด
ดิบบี้มานะดิบบี้มาระวังนะเตรียมกด spacebar
<chuckles>
spacebar
เนยดมเลย
spacebar ดิบบี้มา
ก็ตายพอดีเ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอย
ฮ้ยมัน มาแล้ว
เฮ้ยมันมามันมามันมา
ก่อนถอยก่อน
มันวิ่งขึ้นมันวิ่งขึ้นไปเนาะ
ถอยก่อนถอยก่อนไม่ไว้ใจว่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยไว้ใจไม่ได้มันวิ่งชาร์จเราแล้ว
โอ้ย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 
เออ มึงทำตัวน่ากลัวนะ
เฮ้ยตรงนี้ทาง
ขึ้นดิ
ไปกันเถอะพี่แบงค์
ดูท่ามันทำอะไรกันวะ
มันล่าอะไรอยู่มั้ง
โอ้ปิงชิบหายเลย
โอ้ปิงปิงจัดเลยโอ้
โอ้ยทั้ง FPS กับทั้งปิงอ่ะลดชิบหายเลยอุ้ยซาก ตัวเบลอเลย
โอ้สับ
ไม่ใช่ซาก ตัวอะไรวะแดงอ่ะ
ก็ไทยไง
หรือซากวะ
ไทยไงพี่เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มันตายยังอ่ะ
แดง แดงแฉเลย
มัน มีไทรตาย
มันตายแล้ว
แล้วใครกินมันอยู่อ่ะ
เป็นซากไปแล้วมันเป็นซากไปแล้วพี่
ซีรันโต ซีรันโตปกป้องอยู่
เฮ้ยเราไปช่วยปะ
ไม่ใช่ป่ะยูท่ายูท่ายูท่า
โอ้ตัวเบลอ หน้าตาแล้วก็เหมือน
นี่ไงมากินดิใครหิวอ่ะ
อ๋อมันลากข้างบนอยู่มันลากข้างบนอยู่
โอ้เกือบกัดพี่
มันลากข้างบนอยู่มันลากข้างบนอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ใช่เหรอ
เฮ้ย ตัวเล็ก
มีปลาตีใส่เลย
ขึ้น
อ๋อมันล่าไอ้พวกนี้มีดิบบี้ด้วยแต่แหลกโคตรๆ
เนี่ยมีดิบี้
โอ้โหสามตัวตายเหอะ
อยู่ท่าเด็กเหรอ
โอ้ยยูท่ายูท่าเยอะยูท่าเยอะ
โอ้โฮ เหี้ย ฝูงโคตรใหญ่อะ
แหลกชิบหาย
ฝูงโคตรแหลกอะ <chuckles> FPS เหลือ 10 เหลือ
จัด
50อะ
อ้อลืมเปิดไมค์กำลังจะถามว่าเสียงไทยมันเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยน
มันแตกๆกัน
เสียงล่าสุด แรก แหลกเฮ้ยสเตโกฝั่งนู้นเอามาสเตโกดีกว่าปะ
เออ
ไหนโอ้
โน่น
ไปไปไป
โห
โน่นโน่น
ไปไปไป
เอาตัว
โน่น
ไปโน่นโน่นโน่น
ที่ฟาดทีเดียวอยู่อ่ะ <laughs> พอๆกับไทยเลย
เออ
damage พันเท่าไหร่นะไอเซราโตยังด้องอ่ะดัดดอกเดียวอ่ะ
เออ โบ๊ะเดียวอยู่พอๆกับไทย
เออดู
ไอสัตว์ตัวเบลเลอร์เลย
เลยอะ
FPS เขาล่วงทุกคน
แล้วโบ๊ะ เป็นโบ๊ะที่ไวด้วยไม่เหมือนไทย
มันอาจจะไม่ได้โตนะไปดูกันปะ
มีคนบอกสเตโกไหม
อันเนี้ย เอาไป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 
ไปดูสเตโก้ก่อนก็ได้ไปไปไป จะได้ออกไปจากไอ้ตรงนี้สักทีแม่งแหลกชิดเลย
ฟัง <coughs> ฟังเสียงไทยนึกถึงก็อดซิลล่าไงก็ไม่รู้
เสียงคล้ายๆเสียงสองอะ
เย้ยไม่ได้กูดรอป
No FPS
โอ้
FPS โอ้โห200โอ้โห
ปิงแม่ง 200 FPS drop ชิบหายเลยเนี่ย
โอ้โห 300 300 โอ้
ปิงไม่ปิง ไปกันใหญ่แล้วโอ้โห
แม่ง
โอ
โอ้โหโอ้ย
้ ย
ล่วงหนักๆเราไม่ควรไปอยู่เป็นกลุ่มว่ะ
อ๋อ
จากการ ที่เราวิ่งมา
สำรวจ
ได้รู้แล้ว
โอ้โหพี่ใครสรรหาจะเอาตัวเนี้ย
ไอ้ตัวมันก็ เอ้ยมีเป็ดเหรอเป็ดใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห โซโล่สเตโก
Solo Stay Go
ตัวเดียวสเตโกตัวเดียว แต่ใครสรรหาจะเอาเนี่ย
แต่มันจะยืนอยู่บนแต่มันจะยืนอยู่บนผาแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
ซีลาตูยังดอกเดียวด้องอ่ะ เลือดพันกว่า
ผมว่าให้ ผมว่าให้มัน <chuckles> ผมว่าให้มันไป สู้กันเองไว้เดี๋ยวพวกเราดู
เออนั่งดูดีกว่า มันบอกว่า
ก็ปิงแดดปิงแดด
ไปที่สเตโก
ปิงแตก
ระวังหน้าผา ใช่ระวังหน้าผามันเล่นหน้าผาไม่ได้หรอก
แน่มันขึ้นหน้าผาไปแล้วนะ เป็นไม่ได้หรอก สู้ยากด้วย
แล้วมันว่ายน้ำข้ามมาได้ไงวะ
ดูมันงาน
คาโน่ฝั่งนู้นเอาคาโน่ดีกว่าไหม แคมป์หน้าผาวะ
อืม
คาโน่ดีกว่าปะ
เออไม่ได้อ่ะมันหางโดอยู่นะ
คาโน่ 3
คาโน่3
ฮะ
เออคาโน่3
ไอ้เหี้ยกูล่าในตัวไหนก็ไม่
โอ้
โอ้โห
ได้ตอนนี้
โหแหลกแล้วภาพมันขยับเป็นไอ้ slow motion อะ
โอ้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 
ขยับเป็นเกมเก่า
โอ้
เออ
อ่ะ8 บิตอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เออ
โอ้โอ้เก็บ
ไอ้เหี้ย
ไม่8 บิตก็ 2D อ่ะเอออยู่งั้นอ่ะ
อ๋อ โอ้โอ้ขยับไปไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย
เออ อันนี้เล่นเกม 2D อยู่ปะครับ
<chuckles>
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นในนี้เนี่ย
เดียว 2D
โอ้โห
คาโน่วิ่งมาคาโน่วิ่งมาคาโน่วิ่งมา
ไอ้คัมมิ่ง
คาโน่อยู่ไหน
เนี่ยภาพภาพเดี๋ยว
ฮะ มาท้าใคร
ข้างล่างข้างล่างเนินล่างเนิน
2D
น่ะ
ล่าง
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
อะไรมาฝั่งนี้เหรอ
ไหนอะ
เหี้ยโดนเซตยอ
ไหนอะคาโน
เรียบร้อยแล้วเหล่ายูท่า2D โดนคาโน่ดักแล้ว
เหี้ย ปิงแดก
เอาชิบหาย
คาโน่2D แล้วเคลื่อนทัพ <laughs>
ปิงแดกไอ้เหี้ย
โอ้ยจริงโอ้โห
โอ้
เร็วเข้า
วิ่งมาแล้ว
โอ้โหปิง
FPS 42
อยู่ 300เลยปิงอยู่แค่
เร็ว
นี่เราเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
30 แล้วโอ้
นี่เราทำอะไรกันอยู่
เร็ว คาโน่2D
ไม่ไหวไม่ไหวเล่นไม่ได้
เราข้ามฝั่งไหมเราข้ามฝั่งปะ
ข้ามข้าม
ไม่เป็นฝั่งตรงข้ามมีคาโน่อยู่
ฮะ
มีเอาไปเลย
ข้ามมาแล้ว
ระวังนะ
มาดูกันมาดูกัน
ระวังนะยูท่า
อยู่นี่อยู่
ระวัง
2D
นี่อยู่นี่
ชาละวันนะ
เฮ้ยมีเป่ย
มีตัวอะไรโดดดึงๆในน้ำมาละ
มีเป่ย
เปิดเปิดเดียว
เป่ยเป่ย
ไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ได้คนนี้
เป่ยกระโดด
เย้
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
โอ้
ไปเร็ว
<laughs> คอมจะพัง
คาโน่ 2D
อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้จริง
คาโน่ 2D เคลื่อนทัพเร็ว
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ย
โอ
เออภา
้
พ 2D จัดเลยการขยับแม่งเนี่ย
สเตโกนิเทล
เจ็บ
ยูชัว
นี่เชลไหนอะไม่เข้าใจยูท่า 2D หรอกพวกมึงอะ
เฮ้ยจระเข้ไปขย้ำจระเข้ปะ มันปีนขึ้นมา
ไหน
ไหน
นี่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 ช่วยกัน
อ๋อ ไปเร็วยูท่า 2D
ขี่อยู่ขี่อยู่ขี่อยู่
โอ้ย
เกาะแล้ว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 คลิกไอ้นี่นะคลิกซ้าย
โอ้ย
ปิงแดกปิงแดกปิงแดกวิ่งไม่ถึง
เกาะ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 กดกดเออกดได้แล้วมากัดหัวมากัดหัวคนนึงแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูเห็นภาพ 2D
พี่โดดออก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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
2D
พี่เหนื่อยพี่เหนื่อยเกาะแทนหน่อยเกาะแทนหน่อยเกาะแทนหน่อย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พี่บอกแล้วไทเกอร์นี่ยูท่า 2D
ออกไม่ได้
เกาะอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
นี่ยูท่า 2D ทุกคน
โอ้ยขอไม่ได้
ไอปิงไอปิงไอ
อีกคนนึง
ออกไม่ได้ผมยิงไม่
ปิง
วิ่งวิ่งก่อนวิ่งมา
ได้
ขอไม่ได้
เกาะวิ่งมาเกาะ
อุ้ยยูท่า 2D
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ขอไม่ได้
สแตมพี่หมดอ่ะ
เอาไป
พี่บูมพี่เล่นท่ายากเหรอพี่สไลด์กับพื้นเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ไปนั่งก่อนพี่ไปนั่งก่อน
นี่กูเล่นเกมพิเซลวะเนี่ย
เฮ้ยมันเอ้ย ล็อบบี้มันเล่นหน้าผาล็อบบี้มันจะพาโดดเหรอ
เฝ้ามันเฝ้ามัน
อยู่ท่า 2D
มี stamina ไหมเกาะมันสองคนได้เลยเกาะหลังมันก็ได้ขี่หลังคนนึง
นี่กูนั่งเล่นเกมพิเซลเหรอเนี่ย
แต่กลัวล่วงว่ะ
โอ้ยผมไม่ได้อะผมไอ้สีส้มแล้ว
มันจะลงน้ำแล้วว่ะ
จี้ตกอยู่ท่าสองเอาตายแล้วพี่
ตายเหรอเย
อ้าวตาย
เราตายบี่ตายหาไปแล้ว
ตายแล้วเออกิน
เอามันตายได้ไงบลีตายเหรอ
แก๊งอยู่ท่า 2D ชนะ
มันบีบตายไป
<laughs> โคตรแรง
แก๊งอยู่ท่า 2D ชนะแล้วทุกคน
ไอ้เหี้ยเข้ามาผมเดินเข้ามา
โอ้ยโอ้ยฟ้าโอ้
ภาพของดีแบบทาโอ้ยเอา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 
โอ้ฟ้าผ่าทีเดียวโอ้โอ้กระตุกโอ้โอ้
โอ้ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนไม่ไหว
กระตุก
ขยับเกม 2D
เอ้ย
โคตรบั๊กเลย
ไอเหี้ยไอเหี้ยพี่
อะไรอะ
ฮะฮะ
อะไร
ไปไทยมาไทยมา
ไอตัวมีเขาไทยไทย
โอ้โอ้มันมา
หาที่ซ่อนหาที่ซ่อนก่อนที่ซ่อนก่อน
ไปไหนไทกี้เร็วหนีเร็วหนีเร็วพวก
โอ้ยโอ้ย
2D เร็ว
โอ้ยไอ้พี่ถ้าผมสองดีจริงกับเดินแบบตึกตึกตักตัก
ใช่ใช่
เดินทัด
ก็พี่บอกแล้วว่าอยู่ท่า 2D ไทเกอร์
อ่า
เนี่ยกูเหี้ยเกมแม่งราคาเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย นี่กูเล่นเกมอะไรเนี่ย
<chuckles>
FPS เท่าไหร่
โอ้โฮถ้าขยับ
พี่เหลือ50 40
FPS
50 พี่ 50
40 10
FPS ของผมเหลือ 30
โอ้ยเหี้ย
เหลือ 40 โอ๊ย
ผมขยับไป 2D เลยดิพี่
<laughs> พี่เห็นจระเข้เหมือนอย่างผมไหม ของผมเป็นกล่องเหลี่ยมๆไปแล้วอะ
ใช่พี่เห็นจระเข้มันขยับแบบจึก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 
เออของผมมันเป็นผมมองเป็นกล่องเหลี่ยมๆไปแล้วอะกำลังคลานอะ
เออ กล่องเหลี่ยมคลานนี่หนักนะ
เหี้ย ไอ้เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้เล่น Minecraft หรือว่า Roblox
<laughs>
เหลี่ยมๆเทาๆผมก็เลยงงว่าเอ๊ะ
ตัว
มันคือจระเข้เหรอ
จะเข้าตรงไหนใช่ไหม
ผมอิ่มอะดิแต่ผมหิวน้ำ
กินปอดไหมใครกินปอดไหม โอ้กว่าจะคายกดวางตั้ง1 วิ
<laughs>
อยู่ท่า 2D ดมแบบ 2D
แล้วกินอาหารไม่ขึ้น อยากล่าคาโน่ว่ะ
ใครเดินเข้าปุ่มวะ
เฮ้ยอาหารไม่ขึ้นอ่ะหลุดเหรอ
เออไม่นะ
ไม่นะ
เฮ้ย
ผมก็ยังขยับ
ก็เดินอยู่
พี่ขยับไม่ได้เฮ้ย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 
2D อยู่
อากระดกกระตุกอา
เฮ้ยทำไงโอเคเฮ้ยเฮ้ยวางดิ
โดนย้อนกลับ
เฮ้ยอาหาร
ทำอะไร
พี่ขยับไหมพี่ขยับไหม
เฮ้ยออกเหอะออกเหอะออกเหอะกลัวความพัง
ขยับ
<laughs> เฮ้ยตอนนี้
หิวน้ำ พี่หิวน้ำไทเกอร์พี่หิวน้ำ
อา หิวน้ำผมหิวน้ำ
เฮ้ยไทเกอร์ไปกินน้ำ
มีใครเห็นไหมมีใครเห็น
ออกเหอะออกเหอะออกเหอะ
พี่กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
ปอด
กินน้ำเถอะ
กลัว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 
ปอด
<laughs>
ปอดปอดมันตามหลอกหลอนพี่
<chuckles>
กลัวกลัวกลัว
กินน้ำก่อน2D กินน้ำก่อนแล้วค่อยไป
โอ้โฮขยับแบบก้าวๆตึกๆๆ
ไอ้กลัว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 ออกเหอะเกิดความพัง
<laughs>
อยู่ท่าฝั่งนี้อย่างเยอะอะ
ก็กินน้ำกันอยู่เหรอคุณท่ากินน้ำเลย
ไม่รู้
ว่ายน้ำกันชิวเลย
นี่จริง
กินไม่ได้อาหารติดปาก
มันทำอะไรกันมันทำอะไรกันวะ
มัน มีแค่เป่ยในน้ำเปล่าเท่าที่เห็นเหมือนมีแค่เป่ยในน้ำ
อ๋อเดี๋ยว
อุ้ย
โอ้ย
ไทผมเห็นไทขยับเป็นเกมเก่าเลยอะ
โอ้ยเยๆๆๆๆ
ผมเห็นไทขยับเป็นเกมเก่าอะพี่มัน
โอ้โฮขยับไม่เป็นส่วนเลยโอ้โฮ
ให้มันเข้าไปก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันขยับแบบเกมเก่าจัดอะเออ
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
ออกเหอะออกเหอะ
ไทเกอร์นี่มัน
ไม่เอา
เออ
ออกเกมออกเกม
บอสเกมเก่าหรือเปล่า
ไม่ FPS ตก
ออกเกม
ปิงเยอะ
กูตาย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 ไอ้เหี้ยแล้วของดีไปอีกแล้วไอ้เหี้ยของดีกูไปอีกแล้ว
นี่บอสเกมเก่าๆเลยเนี่ยโอ้โฮบอสอย่างยากเลยบอสตัวสุดท้าย
This is fucking
ทำอะไรไม่ได้
ปิงจัดเลยอ่ะเขาก็ปิงขนาดฝรั่งยังปิงอ่ะ
ปิง
เออ
คนไทยจะเหลือ
ออกออกเหอะออกเหอะกลัวความพัง
<chuckles> <laughs>
พอแล้ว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 
ไม่เอาแล้วใช่เปล่าไม่เล่นแล้วเกมเก่าไม่เอาๆ <chuckles> ไทเกอร์กลัวไทเกอร์บอกไม่เอาไม่เล่น
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอก่อน กลัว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 
<laughs> กลัวกลัว
<laughs>
กลัว
กลัวกลัว
โอ้โฮโอ้โฮ
กลัวกลัว ดูดิ
โอ้โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
มันเป็นเพราะฝนหรือเปล่าอะพี่มันเป็นเพราะ
พี่
กลัวกลัว
ฝนแน่ๆเลย
กลัวเขาระเบิดกลัวแล้ว
จอผมเป็นบาร์โค้ดพี่ จอบาร์โค้ดพี่กอบจอพัง
เอาละครับก็ประมาณนี้กับคลิปของเจ้า Elder Omniraptor นะฮะ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่ยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามไว้ได้ครับหรือใครอยากเลี้ยงน้ำชากาแฟและขนมนะครับก็สามารถกด Super Thanks มาได้ วันนี้ไปเลยครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า
One last kiss, but for the bliss, 'cause I would rather blind you Tonight and let out the legends and face this time without you, dear. Yeah, my darling, tear it up and burn it down and meet me in the afterlife.